สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วที่ผมประกอบโมดูลนะ test เสียงบอร์ดไดตัวนี้ให้ฟังนะครับ มันหมดเวลาก่อนไง ผมว่าจะต่อสายแล้วก็ทดลองเสียงให้ฟังเลยผมจะทำคลิปไม่ให้เกิน ยี่สิบ นาทีนะ ถ้าเป็นไปได้ผมจะให้อยู่ที่ สิบเจ็ด สิบแปด นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ขันน็อตเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวต่อให้ดูเลยนะครับ เพราะว่า ผมจะใช้น็อต เอ็ม สาม ยาว ห้าสิบ มิลนะครับ ตั้งเป็นเสาขึ้นมานะ แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียล็อกแทนบูทนะครับ บัดกรีแล้วผมก็จะงอขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาวางลงไปนะครับ เสาสูงประมาณนี้เดี๋ยวลมมันจะวิ่งลอดมาหาซิงค์ครับ แต่ว่าด้านบนนะก็เป่าอุปกรณ์ตัวนี้มาหาตัวนี้นะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้ หลังจากต่อสายไฟเสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ ของ V ลบที่บัดกรีอยู่ด้านใต้นะครับ ก็ขึ้นมาใส่ขากลางของทรานซิสเตอร์นะ ตรงนี้นะ แล้วก็ B ลบนะครับ ก็ขึ้นมาที่ขา B นี่นะครับนี่นะครับ มาเข้าขา B ที่ขนานหากันนี่นะ แล้วก็ส่วน อี อี นะครับ ก็มาวิ่งเข้า R ขา E นะครับ ที่ขนานกันตรงกลางนะครับ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะตีกับขา E เองนะครับ แล้วมาออกเอานะครับ แล้วก็ส่วนกาวนี้ไม่ต้องต่อนะว่าเดี๋ยวเราเข้าข้างบน แล้วก็ B บวกก็ต่อเข้าขาขนาน B บวกนะครับ V บวกก็ต่อเข้าขากลางครับ แต่ตรงนี้ครับรอย R กระเบื้องตัวนี้ออกก่อนนะ แล้วก็บัดกรีให้เสร็จก่อนแล้วก็กลับมาเสียบไว้อย่างเก่านะครับครับ อันนี้ผม test ไปแล้วนะ แต่ว่าอันนี้ผม test ทำต่างหากไงไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะ test ครั้งนี้ให้ดูก็ใช้ไฟชุดเล็กเหมือนเดิมนะครับ ไฟยี่สิบสี่บิตแล้วได้สามสิบสี่โวลต์เสร็จลบก็มาเสียบของ V ลบนี่นะครับของบอร์ดได้นะอ่ากาวจากชุดภาคจ่ายไฟนะครับ ก็มาเสียบคำว่า จี เอ็น ดี นะครับกาว แล้วก็ V บวกนะครับ สีแดงนะนี่นะมาเสียบ V บวกนะครับ แล้วก็ลำโพงอ่าติดไว้ตรงนี้นะ ก็ฝั่งของบวกของลำโพงก็มาเสียบคำว่า out นะครับ คำว่า out ส่วนฝั่งลบของลำโพงนะครับ จริงๆคลาส เอ บี เขาก็มาเสียบที่กาวตรงจุดที่เราเสียบไปนี่ครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีที่หนีบนะ เดี๋ยวเราก็เนี่ยผมคว้านสายกลางทางแล้วหนีบเอาตรงกลางทางก็ได้นะครับ เนี่ยมันใช้ไฟกาวหลักนะครับ จากชุดนี้เลยนะครับ Input นะครับ จากโทรศัพท์นะ เดี๋ยวผมหนีบเลยนะ เราลองนะครับ เราหนีบซ้ายหนีบขวาได้หมดนะครับ เสียบเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยว อันนี้คือสายไฟของหม้อแปลงชุดเล็กนะ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวไฟตรงนี้จะติดนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูกว้างหน่อย อ่า เดี๋ยวผมเสียบปลั๊ก ปึ๊บ อ่า ไฟติดแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ไปเราก็จะมาต่อไฟเข้าหม้อแปลงกันก่อนนะครับ คือหม้อแปลงตัวนี้เขาต่อมาผิดนะ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน ใครที่จำได้ตั้งแต่ อี พี แรกนะครับ ผมได้ตัดวงจร soft start นะครับ มันเป็นแอมป์ของบริษัทเขาติดมาอย่างนี้นะ แล้วผมก็ไปตัดเอาเฉพาะวงจรของ soft start ออกมานะครับ แล้วก็มาตัดแต่งให้มันเล็กๆอย่างนี้ครับ มันก็เลยใส่กันไม่เข้านะ อ่ะ อันนี้ก็ต้องตามไปดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะครับ อ่า สวิตช์ตรงนี้นะครับ ที่ติดมากับเครื่องนี้ มันจะ เป็นปุ่มกด มันจะเป็นสองขาใช่ไหมครับ มันจะให้สายไฟตัดขาดออกจากกันแค่เส้นเดียวใช่ไหมครับ เนี่ย แล้วทีเนี้ย อีกเส้นหนึ่งนะครับ มันจะมี line กับ neutral ใช่ไหมครับ กระแสไฟสลับนะครับ วิ่งเข้ามานะครับ มันจะมาตัดแค่เส้นเดียว และอีกเส้นหนึ่งมันจะต่อตรงเข้าหม้อแปลงนะครับ อย่างเงี้ย พอเวลาเราเราไม่ได้ถอดปลั๊กอะเราเสียบปลั๊กคาอยู่อะแต่บังเอิญนะครับ ไอ้เส้นเนี้ยมันไปเป็นเสียบ มันจะมันจะมี line กับ neutral ใช่ไหมครับปลั๊กครับ แต่เผอิญไปไปเสียบเข้ากับ neutral พอดีไงฝั่งนี้ไง ไอ้ neutral เนี่ยมันถูกตัด แต่ไอ้ไลน์อ่ะมันถูกเสียบคาแช่อยู่นะครับ พอเวลาเรามันโดนกล่องเนี่ย หรือโดนขอบน็อตอะไรเนี่ย มันจะดูดเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ มันจะเป็นไฟฟ้าแบบ อ่อนๆนะครับ ดูดเราอยู่ หรืออาจจะดูดแบบไม่แรงครับ แต่มันไม่ดีครับ แล้วก็มันจะพอเวลาเราเสียบแจ็คโฟนหรืออะไรเงี้ย ไฟมันก็จะรั่ว แล้วก็วิ่งเข้าไปหาแท่นอื่นนะครับ พอเวลาเราเอาไขควงไปจี้ที่ที่หัวน็อตมันจะเป็นสีแดงๆใช่ไหมครับ คือมันตัดไม่ขาดนะครับ มันไม่เหมือนจากไม่เหมือนกับสวิตช์ที่เราเคยประกอบกันแบบ มันจะตัดทั้ง line ทั้ง neutral เลยใช่ไหมครับ พอเวลาเราตัดปุ๊บเนี่ย line กับ neutral มันตัดขาดออกจากกันเลยก่อนที่จะไปเข้าหม้อแปลงใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ที่ผมจะอธิบายก็คือตรงนี้นะครับ ทีนี้ soft start นี่ มันก็จะมีทำหน้าที่หน่วงด้วยนะครับ แล้ว soft start ตัวนี้มันเป็น soft start สองขา สองขายังไงก็คือเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้พอดูดติดกันมันก็คือขานี้กับขานี้นะครับ พอดูดติดกันมันก็ช็อตใช้ได้ พอตอนนี้มันจากออกจากกันอยู่ มันก็ หน้าสัมผัสก็จะไม่โดนกัน อ่า ทีนี้เขาต่อสายไฟมาผิดนะครับ เนี่ยผมสังเกตดูอะ ถ้าจะให้สมบูรณ์แบบอะ ไฟ neutral วิ่งเข้ามาหรือไลน์ก็ได้วิ่งเข้ามาเส้นนี้มันถูกตัดแล้วเนี่ยเราเอาไปเข้ากับหม้อแปลงเลยนะครับ เส้นหนึ่งอ่าเห็นไหมครับ เอาตัวนี้ได้เลยเพราะมันตัดตัดเส้นนี้ไปแล้วเวลาเราปิด ส่วนตัวนี้มันจะตัดต่อเมื่อไฟในระบบอะถูกปิดแล้วไอ้ตัวนี้ก็จะตัดให้อัตโนมัติ แต่ตรงนี้ผมออกแบบวางไว้ตรงนี้นะอ่าแต่ว่าต้องตัดสายตรงนี้นะครับ เอามาเสียบสองเส้นนี้นะ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับเนี่ยจะเป็นไลน์หรือเป็น neutral ก็ได้ก็จะมาเข้ากับ soft start นะ เนี่ยครับ จริงๆไฟมันเข้ามาแล้วล่ะ ถึงหน้าสัมผัสนี้จะยังไม่สัมผัสนะครับ เพราะว่ามันจะผ่านตัว เอ็น ที ซี ตรงนี้นะครับ ไฟจะเข้ามาก่อน แต่ว่าไฟมันยังมาไม่แรงไง ไฟสมมติไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี้ย ตัวนี้จะปล่อยเข้าไปได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวหม้อแปลงจะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพหรอก พอมาเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวไฟชุดเล็กอ่ะ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จะสั่งงานนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง นี่คือขาวนะ ดำนี่คือศูนย์นะครับ เดี๋ยวก็เอามาใส่ตรงขาไดโอดทางล่างที่ผมทำไว้นะครับ เพราะว่าสั่งให้หน้าสัมผัสเขาทำงานสัมผัสกันนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็จะต่อตรงเข้าหม้อแปลงเลยนะครับ ไฟมีสองชุดนะ ไฟมีสีขาวนี่คือ สิบสอง สีเหลืองนี่คือ สิบห้า นะครับ สิบห้า คูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โวลต์ครับ ยังไม่ถึง ยี่สิบห้า โวลต์นะ ผมจะเอาไฟ สิบห้า โวลต์นะครับ มาเปิดป้องกันลำโพงนะครับ อ่า มาเปิดชุดรีเลย์ป้องกันลำโพงนี้นะ ส่วนไฟชุด สิบสอง เนี่ยมันใช้หลายอย่างอยู่นะครับ ว่ามีชุด สิบสอง เนี่ยเดี๋ยวเอามาเอามาต่อไฟบิดพัดลมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อเอามาเข้า soft start ด้วยนะครับ แล้วก็เอามาเลี้ยงไฟ วี ยู ด้วยนะครับ สามอย่างนะครับ ก็จะมาลงที่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมไม่อยากลากคลิปไปถึง อี พี ที่สี่นะครับ เดี๋ยวผมจะจะมาบอกนะ สายไฟชุดใหญ่ก็ยังไม่ได้ต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวผมผมต่อเต็มระบบไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ อ่า อย่างนี้นะ เปิดไฟปุ๊บเนี่ยไหมครับ ไฟโชว์ติดนะครับ อ่า แล้วก็ไฟที่ผมทำไว้เป็นไฟ standby นะครับ ผมดึงมาจากไฟ protect นะ แล้วก็ไฟตรงนี้นะครับ ไฟไฟที่จะมาทำเป็นไฟวิ่งอ่ะ อ่า นี่นะครับ เนี่ย ตรงนี้ แต่ต้องรอสัญญาณเสียงสั่งก่อนนะ โอเค นี่ครบหมดแล้วนะ ตัวนี้เป็น อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะหงายให้ดูนะ เพราะว่ามันมีการวายสายไฟเยอะอยู่นะครับ ก็สายไฟสี สีขาวนะครับ สีขาวนี่ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ก็มาเข้าฝั่งของ อ่า เอาบอร์ดนี้เป็นตัวอย่างนะ เพราะว่ามันมันแหงนไม่ได้ละ ก็มาเข้าฝั่งของคำว่า สิบสอง โวลต์นี่ครับ ส่วนสายศูนย์เนี่ยมันไม่มี เพราะว่ามันมีเส้นสีดำเส้นเดียว เดี๋ยวผมจะต่อจากฝั่งนี้เนี่ย ผมเอาสายศูนย์มาต่อฝั่งนี้ เห็นไหมครับ แล้วผมก็โยกนะครับ โยก โยกสี สีเขียวเนี่ยนะครับ วิ่งมาหาของขา ขาศูนย์ฝั่งนี้เลยนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้มันใช้รวมกัน ส่วนฝั่งนี้นะครับ ผมใช้เป็น สิบห้า โวลต์นะ เพราะว่า สิบห้า โวลต์บิดแล้วมันไม่ถึง ยี่สิบห้า โวลต์ไง ได้ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ผมก็เลยเอาสายสีเหลืองมาต่อฝั่งนี้ไปเปิดป้องกันลำโพงชุดนี้นะ ส่วนไฟที่จะเอามาเปิด ผมก็เอามาจากไฟบิดพัดลมเลยนะ จากใต้นี้นะ วันนี้มันดึงไม่ได้ไง มันมันติดพัดลมไง อ่า อยู่เนี่ย อ่า น่าจะเป็นสี สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน ผมทำเป็นสายแพรมา สีน้ำเงินกับสีอะไร สีขาวนะครับ อยู่ อยู่ใต้นี้นะ อ่า อ่า อยู่ใต้นี้ อยู่ใต้นี้ อ่า ไหนดูนิดนึง เนี่ย นี่นะครับ เนี่ย ผม นั่น อ๋อ สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ อ่า เดี๋ยวมัน ส่วนมันจะมีคู่หนึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งก็วิ่งมานี่นะครับ วิ่งมานี่ อ่า เป็นไฟบิดพัดลมเหมือนกันนะ เอามาเลี้ยงไฟ วี ยู นะครับ ส่วนไฟตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ที่เวลาเปิดแล้วแดงเมื่อตะกี้เนี้ยเอามาจากไหน ก็คือเอามาจากตรงนี้นะครับ เนี่ยไอหลอดเนี้ยที่เขียนคำว่า A ว่า K เนี่ยครับ ผมบัตรเกียร์อยู่ข้างล่างนะ อ่า เนี่ย เนี่ย บัตรเกียร์อยู่ข้างล่างออกมาปุ๊บ แล้วทีนี้ มันจะมีอีกสองเส้นเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็น L กับ R เนี่ยฝั่งนี้เนี่ยที่เอาไปสั่งไฟ V U L กับ R เนี่ยเห็นไหมครับผมรอมาไว้ฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมจะประกอบไปไงเพราะว่ามัน มัน รายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะครับผมจะบอกแบบนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่อยากลากไปถึง อี พี ที่สี่ไงตัวนี้เดี๋ยวจะค่อยมาสั่งของตัวนี้นะที่ผมเอามือแตะเมื่อกี้นี้แล้วไฟมันวิ่งอ่ะอ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไปเพราะว่าตัวนี้มันต้องประกอบสองชั้นไงด้านนี้ชั้นหนึ่งอันนี้ต้องมาใส่จากด้านในไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมบอกละเอียดยิบนี่ต้องลากไป อี พี สี่แน่นอนเลย อ่า ก็มีอะไรไหมไม่มีอ่าส่วนตัวนี้ ไฟที่เอามา เอามาโชว์ standby นะครับ standby ก็คือไฟเส้นนี้เนี่ยเนี่ยเขามีมาติดไม้นะเส้นนี้ นี่นะครับอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวก่อนนะเนี่ยผมใช้ R ค่า ห้าสิบหก เค นะครับมา drop อยู่เห็นไหมครับก็ต่อบวกต่อลบของไฟบิดพัดลมเลยต่อชุดเดียวกับไฟบิดพัดลมแต่ว่านี่ผมต่อข้างบนให้ดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวไปต่อข้างล่างมันจะงงไปกันใหญ่นะครับอ่าประมาณนี้นะเดี๋ยว volume เขาติดอยู่ในนี้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมันจะมีการสายเสียบอีกนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอประกอบผมจะให้จบอยู่ใน อี พี นี้เลยนะครับเนี่ยผมใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะต่อสายไฟชุดใหญ่เรียบร้อยนะแต่ผมยังไม่ได้รัดนะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนิดนึงก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะข้ามขั้นตอนนะก็คือไฟ V บวกนะครับ V บวกของบอร์ดไดนะครับนี่ครับลากมานี่นะนี่ครับมาเข้า V บวกของชุดภาคจ่ายไฟนะแล้วก็อีกอีกเส้นนึงครับลากมาหาบอร์ดไดฝั่งนี้นะนี่นะครับเป็น V บวกนะครับ แล้วก็ V ลบนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมทำเป็นสีดำนะลากมาหา V ลบฝั่งนี้นะครับนะแล้วก็ลบของอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่นะครับเขียนว่า V ลบนะมันมีให้สองสองช่องให้เสียบนั้นแล้วก็ลากมาฝั่งนี้อีกนะครับ นะครับก็มาลงคำว่า อ่า V ลบฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ กาวนะครับมันจะใช้แค่สี่เส้นนะ หนึ่งสองสามสี่อ่าอันนี้ V ลบ V บวกแล้วก็กาวแล้วก็เอานะครับส่วนกาวนะครับ จี เอ็น ดี นะครับผมจะใช้เป็นเบอร์เล็กนะเป็นเบอร์หนึ่ง นี่นะครับเพราะว่ามันเอาไปเลี้ยงแค่บอร์ดตรงนี้นะไม่ได้ไปเลี้ยงโมดูลไม่เป็นไรเราใช้เส้นเล็กได้ อ่านี่ครับก็เอามาเข้าตรงคำว่าศูนย์นะครับ ศูนย์ตรงไหนก็ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมเลือกเสียบเอาตรงนี้นะเพราะมันอยู่กลุ่มเดียวกันอยู่ฝั่งนู้นอันนี้อยู่กลุ่มฝั่งนี้นะนะครับก็ลากมาเสียบที่คำว่า จี เอ็น ดี นะครับ อ่า จี เอ็น ดี ส่วน out นี่เป็นสัญญาณออกจากขดลวด L นะที่ว่าจะขยายออกมาแล้วนะเพราะว่า อี อี นี่มันตีกลับมาแล้วนะครับตีกลับมาแล้วก็มาผ่านขดลวด L นะครับนี่ครับผมจะเป็นสีฟ้านะ ลากมานี่นะครับแล้วก็เอามาเข้า คำว่า amp นะครับของป้องกันลำโพงนะแล้วก็ก็จะมาออก เอ็กซ์ พี เค นะครับเนี่ยเป็น channel นี้นะ channel เส้นสีน้ำเงินนะครับส่วนข้างนี้ อ่าเอาของ channel ซ้ายนะ มานี่นะครับเรามาเข้าคำว่า amp นะครับแล้วก็ออก เอส พี เค นะครับฝั่งไฟ วี ยู นะครับ อันนี้มันจะมีสายไฟจากแจ็ค phone กับแจ็ค เอ็กซ์ แอล จะมาแค่เส้นเดียวนะเขาจะลากเขาแปะมาก่อนหน้านี้นะครับนี่ครับแปะมานี่นะ แล้วก็เอามาเข้าตรงนี้ข้างล่างนี่เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยชุดนี้นะ แล้วก็มาออกตรงนี้เนี่ยมาออกจุดนี้ เห็นไหมออกชุดนี้ ส่วนขาออกเนี่ยผมผมจะทำเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เป็น channel channel ซ้ายเนี่ยครับเป็นเส้นนี้นะ แล้วก็ channel ขวาเนี่ยผมผมรัดไว้ เพราะว่าตอนเราก็ลากหลบมาอยู่ข้างล่างนะเพื่อว่าไม่ให้โดนกับหม้อแปลงนะเราก็จะผ่านไฟสองร้อยสิบโวลต์อีก แต่ว่ามันไม่ได้ชิดนะมันห่างอยู่ข้างล่างอยู่ สรุปแล้วไม่ฮัมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ พอดีผมแอบรัดไปเมื่อกี้นี่นะ มันจะไม่มีการฮัมนะ เดี๋ยวผมจะต่อตรงเลยนะ ผมลองกับหลอดโหลดไปหลายรอบแล้วนะครับ ผมเสียบปลั๊กตรงเลยนะครับ นี่นะปลั๊กอยู่นี่นะ ปึ๊บ อ่า เปิดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไฟ protect จะติดนะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นนะครับ เพลงเปิดอยู่นะครับ ไฟ วี ยู นี่ไม่ได้ตั้งนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตั้งตอนท้ายนะครับ อ่า นี่นะ ผมจะถอดสัญญาณออกนะ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมารันตัวเปล่านะครับ ว่าไม่มีฮัมนะ นี่นะ เร่งสุดเลยนะ นี่ครับ เร่งสุดเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าจะฮัมไงว่าสายสัญญาณมันเฉียดหม้อแปลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ไม่ฮัมนะ อ่า มาใกล้ๆลำโพงนะ ไม่มีฮัมนะ เงียบกริบนะครับ อ่า เปิดอยู่นะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้หลอกนะเนี่ย เปิดอยู่นะเนี่ย ทางขวานะเนี่ย อ่า นี่ปิดนะ ปิด ปิด อ่า แล้วก็มาเสียบสายสัญญาณเข้าไปนะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ก็คือไฟตัวนี้ทำเป็นไฟ protect เลยนะครับ ไม่ใช่ไฟ standby นะ เดี๋ยว เอฟ ซี บางท่านก็บอก เอ๊ะ ติด protect มันต้องแดงแล้วมันแดงมันดับมันเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะจำสับสนไปกันใหญ่นะครับ เดี๋ยวนะ ไฟ protect มันมีสองแบบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายนะ อันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะ อันนี้เป็นไฟสิบสองนะครับ ผมเอามาหนีบนะ มาหนีบที่สิบสอง สีดำนะครับ ผมผมหนีบมาจากหม้อแปลงแล้วนะ แล้วก็เอามาเสียบที่ที่ศูนย์นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ย ป้องกันลำโพงทำงานนะ เนี่ยจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นบอร์ดวงจรบางบอร์ดนะครับ เขาทำมาแค่ชุดเดียวนะ เนี่ยพอเวลา protect แบบว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าไฟติด protect นะ คือทำงานปกติทำงานปกติคือ delay ดูดปกตินะครับ อันนี้ถ้าคือดับเนี่ยคืออ่ามีปัญหา อ่า อันนี้ดูด อ่า ดูดคือติดอย่างนี้นะครับ อันนี้ถ้าหลอดโชว์สถานะนี่คือใช้ได้นะครับ แต่ว่าวงจรบางวงจรนะครับ เขาไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ วงจรบางวงจรมันซับซ้อนไปกว่านั้นนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ของของค่ายนะ จริงๆ หลายค่ายก็ทำแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหมครับ เขาเขาจะทำมาสองอันนะ เดี๋ยวผมจะหนีบให้ดูนะ เดี๋ยวนะ เอาแปดนี่นะ จุดแปดคือ บวกนะครับ แล้วก็ นี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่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 คือผมจะเอานี่ครับเขาเขียนว่า protect นะ K กับ K A กับ K นี่ไปต่อนะครับเดี๋ยวเวลาเขาทำงานนะ ปึ๊บเห็นไหมครับหลอดนี้มันจะดับไปนะครับก็คือ วงจรมันมีสองวงจรเพียงแต่ว่าวงจร บางวงจรนะครับเขาโชว์สถานะไฟแดงคือทำงานนะครับแต่บางวงจรสถานะไฟดับนี่คือ ทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแดงเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าแดงเนี่ยคือติด protect นะครับเนี่ยให้เราเลือกเอาก็จะเอาแบบตัวไหนครับแต่บางบางอย่างผมก็เอาตัวนี้นะเพราะว่ามันมันเหมือนกับแอมยี่ห้อดังๆนะครับเพราะเวลาติด protect เนี่ยให้แดง อ่าติดติด protect ก็อย่างนี้ครับให้แดงอย่างนี้นะครับอย่างนี้คือยังไม่ดูดนะเดี๋ยวดูดมันจะดับอ่าถ้าเกิดดับไปเนี่ยคือทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะมาสับสนว่าเอ๊ะทำไมพี่สมพรบอกว่าไฟ protect มันติดแล้วมัน protect มันทำงานป่ะจริงมันอยู่ที่วงจรที่เขาออกแบบมานะครับผมก็ทำตามแบบนี้น่าจะต่อให้ตรงนี้มันแดงแล้วก็วางวงจรน่าจะทำให้มันดับอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะเลือกอุปกรณ์มาใส่ให้ เอฟ ซี นะบางครั้งนะอย่าอย่าไปจำสับสนนะมันเป็นได้ทั้งสองแบบนะครับมันจะแดงก็ได้มันจะดับก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมวัดกำลังวัตต์เลยนะครับ เซตตั้งไฟไปอยู่ที่แปดโอห์มนะ นี่นะ อ่า ดูขึ้นนะครับดูขึ้นนะ ขึ้นนะไฟยังไม่ขึ้นเลยนะอ่าขึ้นแล้วครับหนึ่งเมตรนะ มันจะไปเข็บอยู่ที่ อ่าเดี๋ยวนะหมุนไปเรื่อยๆนะ อ่า เข็บอยู่ที่สี่สิบแปดนะครับขึ้นเมตรสุดท้ายนะ ผมต้องมาหาค่า R นะครับหนึ่ง หนึ่ง เอ็ม นะครับเนี่ยอันนี้ผมเอา ท่อหดหดเลยนะใช้ หนึ่ง เอ็ม มามาขั้นไว้นะครับเพราะว่าตัวต้านทาน วี อาร์ มันไม่พอนะครับ อ่า นะโอเค รวบรัดเลยนะครับ หลังจากที่เห็นหม้อแปลงแล้วนะครับตอนแรกคิดว่าน่าจะได้ข้างละสี่ร้อยวัตต์นะครับสี่ร้อย สี่ร้อยที่สองโอห์มนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ ที่สองโอห์มนะครับ ได้ที่ข้างละเจ็ดร้อยยี่สิบสองวัตต์นะ สองข้างเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ วัตต์นะครับอ่านี่นะอยู่ที่สามสิบแปดโวลต์นะอ่าเดี๋ยวไม่เชื่อใครดูนะครับผมยังไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย อ่าเปิดแล้วนะ เร่งแล้วนะ อ่าเดี๋ยวนะปรับแอมก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวปรับแอมให้ตรงก่อน โอเคเร่งแล้วนะ เห็นไหมครับสามสิบแปดโวลต์นะเนี่ยไม่ได้โกหกนะ ดูนะ ไปต้องสิบเอ็ดแอมป์นะครับเนี่ยเพิ่งจะพีคนะ นี่นะสามสิบแปดนะเปิดแช่ได้ด้วย เห็นไหมครับ เนี่ยลงที่สองโอห์มอ่ะ เป็นพันสี่เกือบพันห้านะครับเนี่ยลงที่สี่โอห์มนะครับ channel ละสี่ร้อยแปดสิบสี่วัตต์เกือบ channel ละห้าร้อยนะ นี่ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ TR เบอร์นี้สามารถทำได้ถึงนะ